นี้ทางหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วก็ออกมาเหมือนกับพยายามจะชี้แจงอธิบาย ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนเวทีที่อุดรธานี คุยเรื่องอะไรใช่ไหมครับหลายท่านถามคุยเรื่องอะไรอะ จริงๆแล้วประเด็นวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของการบ้านการเมือง ที่กำลังขับเคลื่อนขับเคี่ยวกันอยู่นะครับวันนี้ทางหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วก็ออกมาเหมือนกับพยายามจะชี้แจงอธิบาย ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนเวทีที่อุดรธานี กรณีที่หัวหน้าพรรคเพื่อไทยอย่างนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนั้น เชิญ ลูกสาวคนเล็กของนายทักษิณชินวัตรคือแพทองธารขึ้นไปบนเวที แล้วก็เป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองก็คือ การเชิญขึ้นไปก็มีการพูดชื่นชมยกยอปอปั้นว่านี่คือเป็นเหมือนกับพันธุกรรม DNA จากผู้ที่ก่อตั้งพรรคกำลังจะพูดถึงประเด็นที่หยิบโยงถึงนายทักษิณชินวัตรนั่นแหละ แล้วก็ยังบ่งบอกต่อไปถึงพฤติกรรมพฤติการทั้งอากัปกิริยาที่เป็นอวัจนภาษาจากท่าทาง ก็คือการนบนอบมือประสานไว้ที่บริเวณที่วางขา <laughs> แล้วก็ก้มโค้งให้นะครับ ส่งเวทีให้ หลายคนก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะแบบนี้มันเหมาะสมแล้วหรือในเมื่อมันเป็น เรื่องของพรรคการเมืองแล้วใหญ่ที่สุดของพรรคการเมืองเนี่ยโดยโครงสร้างก็คือหัวหน้าพรรค แต่ตำแหน่งใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นมาหรือใช้คำภาษาง่ายคืออุปโลกขึ้นมาภายใต้ พรรค นะฮะซึ่งไม่ได้มีกฎหมายรองรับก็คือการสร้างตำแหน่งนี้ขึ้นมาก็คือเรื่องของครอบครัวเพื่อไทย แล้วก็ยกย่องให้ลูกสาวคนเล็กของนายทักษิณชินวัตรที่สืบทอด DNA พันธุกรรมมาจากพ่อตามคำแนะนำคำชี้แนะหรือคำยกยอของนายแพทย์ชลน่าน ขึ้นมาบนเวที คนก็บอกว่าเอ๊ะอย่างนี้มันแปลกๆไหมล่ะหัวหน้าพรรคทำไมเป็นเช่นนี้ทำไมมีคนใหญ่กว่าหัวหน้าพรรคอีกเหรอก็ว่ากันไปนะครับวันนี้นายแพทย์ชลน่านออกมาชี้แจงว่า ใช้ภาษาว่าอะไรนะพระจะขึ้นธรรมาสน์ก็ต้องอาราธนา <laughs> แล้วก็บอกทำไปโดยสัญชาตญาณ ก็บอกว่าโพเดียมคนยืนได้คนเดียวมันมีหลายประเด็นที่น่าสนใจนะครับเอาทีละเรื่องก่อนดีกว่าเนาะ โพเดียมยืนได้คนเดียวอันนี้ถูกต้องครับ แต่ก็บ่อยครั้งนะครับที่บนโพเดียมอาจจะขึ้นพูดสลับกันแต่ละมันไม่ได้เป็นข้อจำกัดหรอกครับว่าโพเดียมต้องยืนหนึ่งคนหรือสองคนแต่โดยลักษณะโดยทั่วไป ถ้าพูดถึงมารยาททั่วไปแล้วโพเดียมก็จะยืนหนึ่งคนเพราะว่ามีไมโครโฟนหนึ่งตัว อันนี้ถูกต้อง ประเด็นต่อมาที่บอกว่า พระจะขึ้นธรรมาสน์ก็ต้องอาราธนา <laughs> อันนี้ผมคิดว่าอาจจะสับสนแล้วล่ะ การขึ้นธรรมาสน์เนี่ยไม่ต้องอาราธนานะครับนะ การอาราธนาเนี่ยเขาใช้ในการอาราธนาศีลอาราธนาธรรมคือการกล่าว ขอให้เกิดการ สอนให้เกิดการ ให้พรให้ศีล แต่เวลาเรานี่เขาเรียกว่าการนิมนต์ครับ นิมนต์พระคุณเจ้า ขึ้นธรรมาสน์ แล้วจากนั้นจึงอาราธนาศีลอาราธนาธรรม ไม่มีนะครับที่บอกว่าอาราธนาพระขึ้นธรรมาสน์เทศเนี่ยไม่มีนะครับยืนยันครับ ผมไม่เคยเห็นนะว่ามีบทอาราธนาพระขึ้นธรรมาสน์ ก็อ่านหนังสือธรรมะมา แม้ว่าจะไม่เยอะ แต่ก็พอที่จะ ได้อ่านบ้างเนี่ย ผมก็ไม่เคยเจอบทสวดไหนใน พระพุทธศาสนา ที่ว่าด้วยการบทอาราธนาพระขึ้นธรรมาสน์ <laughs> ไม่เจอจริงนะ เขามีแต่กราบนิมนต์พระคุณเจ้านิมนต์พระสงฆ์ขึ้นธรรมาสน์เทศอันนี้เขาเรียกนิมนต์ นิมนต์ภาษาง่ายก็คือเชิญนั่นแหละแต่ใช้เป็นภาษาของสงฆ์ อันนี้หมอ นายแพทย์ชลน่านน่าจะพูดด้วยความไม่เข้าใจเนื้อแท้แก่นแท้ การที่จะมา ใช้คำอธิบายว่าพระจะขึ้นธรรมาสน์ต้องอาราธนาจึงเป็นการใช้ภาษาใช้ตรรกะใช้เหตุผลที่ผมมองว่าฟังไม่ขึ้น แต่หากจะบอกว่าทำเพราะสัญชาตญาณอันนี้อาจจะเป็นไปได้สัญชาตญาณของใครของมัน สัญชาตญาณในความอยู่รอด ก็เป็นไปได้ ต้องทำเพื่อความอยู่รอดก็เกิดสัญชาตญาณนั้นขึ้นมาสัญชาตญาณแห่งความกลัวสัญชาตญาณความอยู่รอดคือต้องเข้าใจคำว่าสัญชาตญาณอีก คือคนที่จบหมอเนี่ย ผมมั่นใจว่าเข้าใจดีถึงภาษาที่บอกว่าสัญชาตญาณ สัญชาตญาณคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นโดยไม่จำเป็นต้องมีการสอน มันเกิดขึ้น เช่นสัญชาตญาณแห่งความกลัวสัญชาตญาณแห่งความเอาตัวรอดสัญชาตญาณแห่งการหิวอันนี้ว่าสัญชาตญาณ ดังนั้นการที่นายแพทย์ชลน่านบอกว่า ตัวเองทำอย่างนั้นเป็นเพราะสัญชาตญาณ ก็คงจะเป็นไปได้ครับ เพราะสัญชาตญาณของสัตว์แต่ละชนิดหรือแม้กระทั่งสัตว์ในชนิดเดียวกัน แต่เป็นคนละตัวกันเนี่ยสัญชาตญาณมันจะมีความเป็นปัจเจก ความกลัวตายของสัตว์ชนิดหนึ่ง อาจจะออกมาด้วยพฤติกรรมอย่างหนึ่ง ในขณะเดียวกันแม้จะเป็นสัตว์ชนิดเดียวกันแต่ความกลัวตายของสัตว์ตัวหนึ่งกับสัตว์อีกตัวหนึ่งสัญชาตญาณออกมาจะไม่เหมือนกัน สัญชาตญาณในการมีชีวิตรอดของสัตว์ อย่างเช่นหมาเวลาเขาเจอปัญหาขึ้นมาเนี่ยผมต้องพูดถึงหมาเพราะจริงๆชอบเลี้ยงหมา เขาเจอ เหตุการณ์ที่เขาจะต้องเอาตัวรอดเขาจะมีสัญชาตญาณของเขาซึ่งแต่ละตัวไม่เหมือนกันแม้จะเป็นหมาเหมือนกันหมาบางตัวก็จะแยกเขี้ยวคำรามแล้วสู้ แต่หมาบางตัวก็จะจ๋องหงอแล้วก็หนีไป อันนี้เขาเรียกว่าสัญชาตญาณ เพราะฉะนั้นการที่นายแพทย์ชลน่านใช้คำพูดว่าทำเพราะสัญชาตญาณเนี่ยก็คงจะถูกเพราะเจ้าตัวเองน่าจะรู้ดีที่สุด ว่าทำลงไปเพราะอะไร เพียงแต่นายแพทย์ชลน่านไม่ได้อธิบายต่อถึงเหตุผล ซึ่งก็ไม่มีความจำเป็นต้องอธิบายนะฮะเพียงแต่ผมพยายามจะหยิบเรื่องนี้มาให้เกิดความเข้าใจกันนะครับว่า นายแพทย์ชลน่านไม่ได้บอกเขาว่าที่บอกว่าทำโดยสัญชาตญาณเนี่ยสัญชาตญาณเพื่อความอยู่รอด สัญชาตญาณของ การกลัวสัญชาตญาณการมีชีวิตอยู่หรือสัญชาตญาณอะไรอันนี้เราไม่รู้ เราก็คงให้ความ เคารพในความเป็นปัจเจก ผมเชื่อว่าคงไม่มีใครไปถามนะครับว่าที่บอกว่าทำด้วยสัญชาตญาณเนี่ยเป็นสัญชาตญาณแห่งความอยู่รอดหรือสัญชาตญาณของความเป็นอะไร <laughs> ไม่รู้นะครับก็คงแล้วแต่เจ้าตัวเขา แต่ผมชอบคำตอบนี้นะว่ามันเป็นคำตอบที่มาจาก ตัวเขาเอง ไม่มีใครนำถามนำ และก็ไม่มีใครคิดมาก่อนเลยด้วยซ้ำไปว่าจะตอบด้วยเหตุผลว่าทำด้วยสัญชาตญาณ ถ้าบอกว่าทำด้วยมารยาท มารยาทคือการถูกกลั่นกรองถูกสอนถูกเพาะบ่มอันนั้นคือทำตามมารยาท แต่นายแพทย์ชลน่านไม่ได้ทำโดยมารยาท ชัดเจนนะครับเพราะไม่ได้บอกว่าทำโดยมารยาท ทำโดย วิถีปฏิบัติก็ไม่ใช่เพราะท่านก็ไม่ได้ยืนยันอย่างนั้น โดยสรุปก็คือไม่ได้ทำตามมารยาทไม่ได้ทำตามธรรมเนียมปฏิบัติแต่ทำตามสัญชาตญาณ <laughs> ก็ชัดเจนนะครับก็เป็นคำตอบที่ผมคิดว่าน่าจะทำให้คนที่เกิดความเคลือบแคลงสงสัยได้เข้าใจ ในตัวตน ของนายแพทย์ชลน่านในฐานะหัวหน้าพรรค ได้เป็นอย่างดี ผมเองพอฟังคำตอบแล้วเนี่ย ในฐานะที่ผมเองก็พอจะมีความรู้ทางการแพทย์บ้างเล็กๆน้อยๆไม่ได้เยอะถึงขนาดนายแพทย์ชลน่านซึ่งเป็นนายแพทย์ผมก็แค่เทคนิคการแพทย์ แต่ก็พอจะมีความรู้บ้างเล็กๆน้อยๆว่าสัญชาตญาณนั้นหมายถึงอะไร แล้วเมื่อพูดถึงพระจะขึ้นธรรมาสน์ต้องอาราธนาก็พอดีพอดีที่ผมเองก็พอที่จะรู้ขนบประเพณีหรือว่าธรรมเนียมปฏิบัติในทางสงฆ์ของพระพุทธศาสนาอยู่บ้าง ก็เลยอยากจะหยิบมาอธิบายให้พี่น้องฟัง ผมอธิบายเพื่ออะไร อธิบายก่อนนะ ให้เข้าใจตรงกันก่อนนะไม่ได้มาพูดตรงนี้เพื่อที่จะดูถูกเหยียดหยามใคร แต่ที่ผมต้องมาพูดตรงนี้ เพื่อต้องการให้แฟนรายการของอาจารย์จักรแฟนคลับของอาจารย์จักรทุกคนเข้าใจในสิ่งที่มันถูกต้อง ว่า ไม่มีบทการอาราธนาพระขึ้นธรรมาสน์ ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ เราต้องเข้าใจ มันมี พุทธพิธีนะครับคือเป็นพิธีในทางพุทธนะ ฮะ ซึ่งแม้ว่ามันจะเป็นเปลือกของพระพุทธศาสนาไม่ได้เป็นแก่นในการสอนแต่เราก็ต้องเรียนรู้และต้องเข้าใจ เพราะว่าในพิธีสงฆ์ก็จะมีการ ในพิธีทางพุทธศาสนามันก็จะมีขั้นตอนว่าก่อนที่เราจะรับศีลจากพระเนี่ยไม่ใช่อยู่ๆพระจะมาให้ศีลเราโดยเรายังไม่ได้ขอศีลนะครับ ธรรมเนียมปฏิบัติแล้วเราก็ต้องอาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัยอาราธนาศีลอาราธนาธรรม ก็จะมีบทสวดซึ่งเป็นภาษาบาลีและในบทสวดนั้นถ้าแปลก็จะเข้าใจฮะว่าเป็นการร้องขอหรือว่าขอความ เขาเรียกว่า ขอให้พระ สงฆ์ซึ่งในฐานะเป็นหนึ่งใน สามเสาหลักในพระพุทธศาสนาเนี่ยครับก็คือพระรัตนตรัยเนี่ย ช่วยสอนเราให้สติเรา ผมก็เลยว่ากลัวว่า พวกเราพอไปฟังปั๊บแล้วก็จะหลงประเด็นว่าอ๋อจริงๆเนาะถูกต้องแล้วเพราะว่าพระจะขึ้นธรรมะต้องอาราธนาอันนี้อย่าสับสน เราไปวัดไม่ได้หมายความว่าจะได้เห็นพระขึ้นธรรมาสน์กันทุกคนก็กลัวคนจะไม่เข้าใจธรรมาสน์คือที่ที่มันสูงขึ้นจากพื้นเพื่อใช้ในการพระขึ้นมาแสดงธรรมเทศนา เขาจึงไม่มีการอาราธนาพระขึ้นธรรมาสน์ผมยังยืนยันนะครับแต่เป็นการนิมนต์พระคุณเจ้านิมนต์พระสงฆ์นิมนต์พระอาจารย์นะครับขึ้นบนธรรมาสน์ ที่ต้องขึ้นธรรมาสน์เพราะในสมัยก่อนเนี่ยไมโครโฟนไม่มีอะไรไม่มีเครื่องขยายเสียงไม่มีก็เลยต้องให้อยู่สูงกว่า อุบาสกอุบาสิกา เวลาฟังจะได้ยินเสียงอย่างถนัด เพราะพูดอยู่ข้างบนเสียงก็จะดังก้องกังวานคนจะได้ฟัง แม้จะมีพระสงฆ์อยู่ในบริเวณนั้นแต่สงฆ์ผู้แสดงธรรม ก็จะอยู่สูงกว่า อันนี้ก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติเป็นพุทธปฏิบัติเพราะนั้นอย่าไปสับสนนะครับว่า <laughs> พระจะขึ้นธรรมาสน์ต้องอาราธนา <laughs> อันนี้ไม่ใช่แน่นอนคำตอบที่ถูกต้องที่พอจะเป็นไปได้ ก็น่าจะมาจากเรื่องของสัญชาตญาณที่บอกไว้อันนี้ผมคิดว่าเป็นเหตุเป็นผลในเรื่องของสัญชาตญาณ เพียงแต่ว่าเราก็คงไม่สามารถที่จะหยั่งรู้ได้ว่า พฤติกรรมเช่นนั้น ก็คือยืนประสานมือ หลบตาลงต่ำ โค้งตัวลงก้มตัวลงด้วยการนอบน้อมแบบนั้น เป็นสัญชาตญาณของ อะไรสัญชาตญาณของการมีชีวิตรอดสัญชาตญาณในการเอาตัวรอดหรือสัญชาตญาณของอะไรอันนี้เราไม่รู้นะฮะก็เราก็คงต้องดูจากพฤติกรรมพฤติการกันต่อไป นะครับนั้นผมคิดว่าบ่อยครั้งเนี่ยการที่คนที่มี IQ สูง จบแพทย์มาเป็นถึงขนาดหัวหน้าพรรค เป็นนักการเมืองมายาวนานจนได้รับความไว้วางใจจากเจ้าของพรรคคือนายทักษิณชินวัตรให้มาทำหน้าที่ตรงนี้เนี่ยเขาจะพูดอะไรออกมาเนี่ย เขาจะต้องสะท้อนที่มันมาจากก้นบึ้งทางหัวใจเขาแน่นอนก็เลยทำให้เราได้เข้าใจว่าโอ้เป็นเช่นนี้นี่เองตถตา <laughs> นะวันนี้เอาภาษาธรรมมาพูดเยอะเลยเนี่ยนะครับก็เพียงแต่รู้สึกว่านำมาชี้แจงก็เข้าใจเป็นอย่างนั้นทีนี้ ตามหลักการ ในฐานะที่ผมเป็นวิทยากรมายาวนาน แล้วก็เคยสอนลูกศิษย์ ในเรื่องของการพูดในเรื่องของการขึ้นเวทีต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับ ตามธรรมเนียมปฏิบัติของการจะเชิญใครขึ้นพูดบนโพเดียมหรือบนเวที ตามหลักการแล้วเนี่ยเขาจะไม่ให้คนที่อยู่ในสถานภาพ ไม่ว่าจะตำแหน่ง นะครับในที่ประชุมตรงนั้นสูงกว่าเป็นคนเชิญคนที่ต่ำกว่า เป็นไปไม่ได้ ในที่ประชุมนั้น มีทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอผู้ใหญ่บ้านแล้วจะให้ผู้ว่าเป็นคนเรียนเชิญนายอำเภอขึ้นไปแล้วผู้ว่า ก้มโค้งให้ความเคารพแบบนี้ไม่ใช่ธรรมเนียมปฏิบัติ ที่เป็นสากลไม่มีใครทำ ถ้าในที่ประชุมนั้น มีผู้ว่ามีนายอำเภอมีผู้ใหญ่บ้านกำนันนั่งอยู่ แล้ว ต้องการให้นายอำเภอขึ้น ทั้งที่ผู้ว่าอยู่ด้วยนะครับ เขาก็ใช้พิธีกรใช้โฆษกในการเชิญขึ้น พูดง่ายๆหรือหลักการง่ายๆก็คือตามหลักการแล้วจะไม่ให้คนที่อยู่ในสถานภาพทางสังคม ที่สูงกว่าเป็นคนเชิญคนที่ ต่ำกว่า มิฉะนั้นแล้วก็ต้องให้พิธีกร นะฮะอย่างเวลาเราไปบรรยายเนี่ยนะครับเราไปบรรยายนะครับ เราเป็นวิทยากรอย่างเงี้ย ประธานในที่ประชุมเขาก็นั่งอยู่เนี่ยประธานยังไม่กลับเนี่ย ประธานเปิดงานแล้วลงมานั่งท่านก็เห็นใช่ไหมครับเวลาก็จะเชิญ วิทยากรขึ้นเขาก็ต้องให้ พิธีกรหรือว่าตัวของ โฆษกเนี่ยเป็นคนเชิญเราขึ้นเขาคงไม่ให้ตัวประธานที่ใหญ่ที่สุดในที่ประชุมเป็นคนเชิญตามหลักการและคนที่ใหญ่ที่สุดในตำแหน่งที่สูงที่สุดในที่ประชุมนั้นเขาจะไม่เชิญใครหรอกครับ นะฮะเขาจะให้พิธีกรเชิญครับ เมื่อเป็นเช่นนี้มันจึงเกิดข้อกังขาซึ่งอย่าไปโกรธเขานะครับ พรรคเพื่อไทยหรือแม้กระทั่งนายแพทย์ชลน่านก็อย่าไปโกรธคนอื่นเขาก็ต้องเข้าใจเขาว่าในเมื่อธรรมเนียมปฏิบัติมันเป็นอย่างนี้กันมาตลอด ธรรมเนียมปฏิบัติก็คือคนที่อยู่ในตำแหน่งที่ต่ำกว่าจะเชิญคนที่สูงกว่าขึ้น และ คนที่อยู่ตำแหน่งกว่าจะทำความเคารพคนที่สูงกว่า เอาละเมื่อออกมามันเป็นอย่างนี้มันก็เลยทำให้คนเกิดข้อสงสัยว่าอ้าวแล้วตกลงหัวหน้าพรรคที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในที่ประชุมของพรรคณวันนั้นน่ะ กลับเป็นคนเอ่ยปากชมและก็เชิญเองเนี่ย นั้นคนที่ถูกหัวหน้าพรรคเชิญเนี่ยก็ได้อยู่ในสภาพที่สูงกว่าใช่หรือเปล่า เรายิ่งเห็นภาพหัวหน้าพรรคถอยหลังออกมามือประสานไว้ แล้วก็ก้มลงโค้งให้แบบนั้น และในขณะที่ก้มลงโค้งให้ตรงนั้นน่ะ ตัวที่อยู่บนโพเดียมคนที่ยืนอยู่บนโพเดียมที่ถูกเชิญไปนั้น มีอากัปกิริยาในการตอบโต้คืออะไรโค้งกลับไหมยกมือไหว้ไหมซึ่งดูเหมือนก็ไม่มี มันก็เลยยิ่งทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยตกลงแล้วเนี่ย มันมีใหญ่กว่าสูงกว่าหัวหน้าพรรคสิถ้าดูจากรูปแบบการจัดของงาน ก็เป็นแค่ข้อสงสัย แต่เอาละครับจริงๆแล้วนะถ้าถามเนื้อหาถ้าเอาเนื้อหาสาระกันจริงๆนะ ผมว่าไม่ต้องมานั่งถกแถลงกันหรอกครับว่าจริงๆแล้วมันใช่ไหมมีใครเหนือกว่าไหมมันรู้อยู่แล้วครับผมเชื่อว่า คนที่เป็นคอการเมืองคนที่ทำงานการเมืองคนที่ติดตามข่าวสารบ้านเมืองเขารู้อยู่แล้วครับว่าพรรคนี้ใครใหญ่ <laughs> และเขาก็รู้เขาว่าพรรคนี้ตกลงแล้วเนี่ยหัวหน้าพรรค คืออะไรนะแล้วก็คนที่เป็นเจ้าของพรรคคือใครนะฮะแล้วที่ใหญ่กว่าหัวหน้าพรรคคือใครอะไรเงี้ยเขาก็รู้กันอยู่แล้วนะครับคงไม่ต้องอธิบายนะครับคงไม่ต้องอธิบายกันนะครับก็แค่ เพียงแต่วันนี้ที่ผมหยิบขึ้นมาพูดเพื่อจะอธิบายให้เห็นว่า ค่าความเป็นจริงมันเป็นอย่างไร นะฮะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการสัมมนารูปแบบการเชิญจะทำอย่างไรนะก็เท่านั้นแหละครับผมก็จะเล่าให้ฟังเฉยๆว่ามันเป็นที่นี้เพื่ออะไรครับเพื่อวันที่เราออกไปทำงานอยู่ในสังคมเราจะต้องไม่ผิดพลาดแบบนี้ สมมุติว่าเขาเชิญ เราไปเป็นประธาน และเราเนี่ยเป็นคนที่ใหญ่ที่สุดอยู่ในตำแหน่งที่สูงที่สุดในห้องประชุมแล้ว แม้เราจะเชิญใครขึ้นไปพูดต่อสมมติเราอยากจะเชิญจริงๆนะครับก็ไม่ต้องถอยหลังมาโค้งให้แบบนั้นหรอกครับก็แค่เชิญแล้วก็เดินลงจากเวทีไป นะเดินลงเวทีถือว่าเชิญปั๊บเขาเดินขึ้นทางซ้ายเราก็เดินลงทางขวาก็เท่านั้นเองไม่เห็นต้องยืนรอต้อนรับให้เขาขึ้นไปบนโพเดียมแล้วโค้งให้เลยอันนี้ไม่มีความจำเป็น นะครับมันมีอีกต้องหลายวิธีที่จะทำให้ทุกอย่างมัน smooth มันดูดีได้ นะทำได้ครับ นะหรือไม่ก็ ถ้าอยากจะเป็นประธานแล้วเชิญเอง ก็เอ่ยปากเชิญธรรมดาครับเชิญเสร็จแล้วนะครับก็ถอยหลังออกมาให้ไกล แล้วก็พอเห็นคนที่ถูกเชิญเดินขึ้นเราก็ควรจะเดินลงอีกด้านหนึ่งเพื่อจะได้ไม่ต้องสวนกัน นะฮะก็ทำได้นะครับ แต่ครั้งนี้คือเป็นบทสะท้อนให้เห็นว่าอะไรคืออะไรนะครับ <laughs> โอเคนะครับก็มาเล่าให้ฟัง มีการทวงกลอนเอาไว้พรุ่งนี้นะ <laughs> คุณยอดอาคมบอกแต่ไม่รู้จักขนบประเพณี <laughs> ก็ ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับจริงๆแล้วก็เราก็เห็นอยู่นะครับก็ค่อยๆเรียนรู้ครับเรื่องนี้ทำให้เราได้เรียนรู้ไปในตัวด้วยถือว่านี่คือเป็นบทเรียนที่เรามาถอดองค์ความรู้กันขอบคุณสำหรับดาว85ดวงวันนี้เราไม่ได้ทักว่าใครให้ดาวมาขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณจิรัชยาใช่ไหมครับขอบคุณมากๆเลยนะครับนะฮะที่เข้ามาทักทายกันคุณเสกสรรครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆที่เข้ามาทักทายกันแล้ววันนี้ขอบคุณสำหรับผู้ชมที่เข้ามาชมกันแล้วก็ขอบคุณสำหรับดาว85ดวงนะแล้วก็ พรุ่งนี้พบกันเหมือนเดิมครับพรุ่งนี้ผมจะนำ ถุงปันสุขนะครับไปมอบให้กับพี่น้องในเขตน่าจะอยู่ในเขตของเทศบาลนะครับก็คงจะขับรถปันสุขคันเล็กๆของผมนะครับแจกไปเรื่อยๆนะครับหมดแค่ไหนก็แค่นั้นนะครับและเดี๋ยวจะกลับมาเล่าให้ฟังว่าพรุ่งนี้เป็นอย่างไรกันบ้างวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอบคุณสำหรับทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ราชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น